ใหญ่จัด
ใหญ่เกินไปแล้วมันถ่วงแล้วมันจะเกิดการอักเสบง่ายใช่
มันจะเน่า มันเน่า มันกัดเน่านะอันเนี้ย จริงๆอ่ะมันดีอยู่แล้ว ใช้อย่างนี้เนี่ย แต่มันเป็นอันเก่า อันนี้เพิ่งมาใหม่ใช่ป่ะ
ครับ
พอเปลี่ยนเป็นเจาะสะดือ เอาเจาะสะดือมาเจาะ มันก็เลยเน่า มันถ่วงไง มันถ่วงข้างนึง ข้างก็ถ่วงมาข้างก็ถ่วงลง ไม่งั้นก็ไม่ต้องเจ็บตัว โอเค
ใช่เรียบร้อยครับผม
เท่าไหร่
200ครับพี่